แดนตัวกูอะแม่งเหี้ยจริงแม่งเอาของไปแบบโอ้โห หนักกว่าตัวสไนกูดูดของพวกมึงอะ คือทุกอย่างเข้าแม่งอยู่ตัวเดียวสองตัวเนี่ยพระกับสไนเนี่ยเข้าอยู่สองตัวเข้าแล้วเข้าอีกไอ้เหี้ย ไอสัตว์เข้าจนคนเล่นจนเจ้าของไอดีท้อ <coughs> เนี่ยแต่ตอนนี้กูมีนี่อยู่ไอชื่ออะไร อุ้ยหมอหลอกเวล104ป่ะ ยี่ไปลองป่ะวะลองดีป่ะวะ ไหวป่ะวะ ไหวป่ะวะ ไม่ไหวแต่กูไปละไปตีหมอหลอกเลย เหี้ยไปนึงเดี๋ยวเช็คซิทก่อนไอสัตว์เดี๋ยวฟรีไอ้เหี้ย เย็ดแม่วันนั้นกูตีอย่างนานไอ้เหี้ยสรุปฟรีอ่ะ ที่กูสอนพวกมึงตีมาละ ไอ้เหี้ยฟรีเฉยกูงงเลย อ๋อแดนเหลือหนึ่ง โอเคกดสิทธิ์เดี๋ยวเราก็ไปตีมินิ จุดยุทธศาสตร์กูอยู่ไหนวะ เฮ้ยฆ่าทันไหมเนี่ย ไม่ทันวะ ทันไหวปะวะ เฮ้ยไหวชิวไหวชิว ทำไมกูชุบไม่ขึ้นวะ โถไอ้หน้าเหี้ยมอลอกไอ้สัตว์ มึงมีตีรถมานาด้วยนะไอ้เหี้ย แม่งเหี้ยเลย สมัครใจไฟลอยคอยรักทำไมไม่ทักและที่รักคอยไหลโยโย่ เฮ้ยมอลอก104กูไหวชิวเลยนะไอ้เหี้ยลูกละ180 ล้าน แชร์จอให้กูดูมั้งเนี่ยพวกมึงอะ แชร์จอให้กูดูหน่อย เอาแชร์ตัวพระอะไรชิงกูจะดูพระ เอาขากบมาให้กูเนี่ย เจ็ดแม่ เย็ดแม่เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย โอ้โหเย็ดแม่มึงชุบถูกตัวมึงชุบแดนเหรอพระไอสัตว์ เฮียอะไรเนี่ย แม่ชุบถูกตัวด้วยนะชุบแดนเนี่ย คนอื่นมานี่เขาได้มอลอกกูเลยเนี่ยไอสัตว์แดนเหลือ10ตัวเดียวเนี่ย ได้แน่นอนไอ้เหี้ยแดนกูแม่งแทบไม่มี damage เลย ตายแล้ว ดันได้กล่องม่วง อยากเล่นแดนสเต็งเลยอ่ะ กูเล่นปืนกูยิ้มเนี่ยยัดแม่ได้สุ่มรูนได้ค่าปืนไอ้ลักดิบกับไอ้ลักอินคีดอะ ทำไมวะ ไอชินแล้วใช้ Holy ยังแรงแรงกว่าอยู่ปะ และยิงหมายถึงยิง Dark Priest อะ มึงลองดู Holy กูดิ Holy กูมีเท่าไหร่อะมึงแชร์ตัว snipe กูก็ได้ ลองดูไอ้ Holy ดิ Holy 26อ๋อเออต้องกูต้องมี neutral เท่าไหร่วะ neutral สัก90อะถึงจะไม่นี่ ถึงจะแบบตีใส่ตีด้วยทุกอัน เอ้ยมึงเห็น WOC ป่ะ ไปแทงทีมฝั่งตรงข้ามเดี๋ยว ฝั่ง3%อะไปแทงแทงให้แบบ กูแทงกูมี300กูแทง300เลย เพราะว่ามัน8%อะเพราะว่าไอ้เหี้ยไอ้ข้างล่างมันมีโอกาสชนะอยู่มันได้อยู่ เออรอบชิงต้องเสี่ยงไอ้เหี้ยไปเอาอย่างนั้นก็แม่งก็ได้นิดเดียวไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงจะวิ่งไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยแอง มีม่วงปะเนี่ย คืนวันจันทร์เนี่ยทำงานกัน มึงเหลือ10ปะเนี่ย โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแดนเหลือ30เป๊ะเลย เคลียร์ตัวเลย นี่โคกับปลาปลาไม่เอาเลยเดี๋ยวแดนแม่งได้ของไอ้เหี้ย ไม่ติดอะ อะไรวะ อืม รันจัด กูอยากได้ทาริสพีโบเนี่ยทาริสไอ ที่มันเป็นแบบเหมือนรูบิกอะ ไอ้ ทาริสใหม่อะ ไม่ทาริสใหม่ ทาริสใหม่มันจะมีไอ้ที่มันเป็นแผ่นขยายกับอีกอันหนึ่งอะอีกอันหนึ่งมันเชื่อมอินได้มันมาใส่คู่กับ อินคิดอะเอ้ยไม่เออใช่ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยอัปเกรดเพนแล้ววีรีไฟพีโบกูอยากได้ไอ้เหี้ย ไม่ได้อยากได้เพราะอะไรหรอกเพราะว่า มันดีไฟได้พีโบไงกูขาดพีโบ ถ้าได้พีโบกูจะย้ายชุดกูจะย้ายแน่นอนประดับอะกูจะทำเพน9แถวเลยกูจะตีได้ทุกตัว เพื่อบางตัวมันอาจจะเบามันอาจจะเบากว่าไฟขนาดก็จริงแต่ว่ากูตีได้ทุกตัวกูไม่ต้องมาแบบ fix ว่าแบบ มึงเห็นตัวกูว่ากูตีขนาดใหญ่ไหว ขนาดกลางกับเล็กกูไม่ไหวเลย แต่ถ้าเทียบปอนต่อปอนแล้วอะ กูว่าทำเพน9แถวคุ้มกว่าเพราะว่ากูตีได้ทุกตัวไงกูก็แค่ไปแก้เผ่าเอา อนาคตอะ กูจะหาการ์ดขนาดกลางกลางใส่เว้ยขนาดกลางขนาดเล็กอะ เพราะขนาดใหญ่กูตีแรงอยู่แล้วใช่ขนาดใหญ่ส่วนใหญ่มีแต่ demon ที่กูตี สมัครใจไฟลอยคอยรับ ไม่เอา โอ้ยเหี้ยแล้วเมื่อคืนไปปั๊มเหรียญมาอย่างตึงเนี่ย ปั๊มเหรียญแม่งตึงจริงกูอะ ช็อตปั๊มเหรียญนี่บอกไว้ว่าของจริง กูออกเทเลแกรมเนี่ยไอ้เหี้ยเก่งรำคาญนะ มึงดูขนาดกลางกูปาดิมิขนาดใหญ่กูปา100-200 ล้านเนี่ยมึงดูขนาดกลาง30 ล้านเนี่ย3-4 เท่าอ่ะ อ๋อเออว่ะไม่ได้แชร์ เฮ้ยตายปะเนี่ย มากู stream อยู่ เดี๋ยวกูแชร์ไป นี่ ดูมึงดูเดย์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเกือบโดน เดี๋ยวแม่งป่าลูกเลย20 30โคตรน่าเกลียดอะ damage อะ ถ้าเกิดกูทำเพน9แถวกูอาจจะปาแบบ เพิ่มเป็นลูกละ60 ล้านแต่ว่าตีได้ทุกตัว เออ แต่กูสงสัยนะเว้ยทำไมกูทำเพน3แถวทำไมมันถึงแรงกว่า ทำไมมันถึงแรงกว่าไฟกับทั้งที่แบบมันควรจะ balance กันใช่ปะล่ะแต่แม่งเสือกแรงกว่าเฉยอะ เดี๋ยวต้องรีบจัดละ มีเงินเท่าไหร่วะ100 ล้าน กูกดยุบคิวไปแล้วอีก2 วันนะฮะถึงจะยุบได้ ไอ้พวกเหี้ย ขำเหี้ยนี่ดึงวะ ฟอร์มตึงจะดึงทำไมอะ97เดือนกว่าป่ะ เท่าไหร่ละ รอไม่มีคนซื้อเปล่า เงินออกไง เงินออกไงฮะ มันครบเดือนแล้วไงมันได้เต็มๆแล้วไง จริงๆกูอยากซื้อประดับเด็กมาใส่ก่อนเนี่ยประดับเด็กทองเนี่ยกูจะใส่ของทองให้หมดก่อนกูจะไปขี้เกียจมาตีบวกทีหลังไอ้เหี้ยเสียเวลา คือตอนแรกกะจะซื้อประดับเด็กอันละ20,000เนี่ยประดับเด็ก tier หนึ่งแต่ว่า tier หนึ่งแม่งขยะไอ้เหี้ยไม่ใส่หรอก ขากบแม่ง180,000เองอะ แต่ไปเหี้ยถ้าซื้อแสนขากบ180,000นะไปซื้อไอ้ทาริสใหม่เดี๋ยวโอ้ยทาริสใหม่250,000อะไรอะ เดี๋ยวไปเผาโอดินด้วย อุ้ยเหี้ยแองตีโคตรนานไหนอะ เอาของน้องไป เบะ แดนได้กล่องม่วง ไอสัตว์ได้ค้อนอีกแล้วเหรอ โอ้ยเย็ดแม่ Final คิกับ SPD เฮียกูยิ้มเลยสไนอะ ตีตัวเฮียอะไรดีวะเอาแบบตัวง่ายๆ ไม่มีไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมาปิด stream มัน กูไม่ทำ